รหัสดาว เจ็ดแปด รายงานตัวครับ นี่เป็นคำพยากรณ์ของดวงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรครับ ดวงเดินหน้ารับสุขรับโชคครับผม ครับได้โปรดกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคำทำนายในคราวต่อไป มีคลิปพิเศษมาแนะนำนะครับ เป็นคลิปสำหรับคนเกิดทั้ง เจ็ด วันเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเทวดาเสวยอายุ เรื่องเทวดาเสวยอายุเนี่ยหากท่านได้รับทราบเอาไว้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ในการวางแผนชีวิตนะครับ เพราะว่าจะได้รู้ช่วงเวลาที่ยากง่าย จังหวะตำแหน่งเวลาที่เทวดาเข้ามาเสวยอายุเนี่ยจะช่วยทำให้ท่านเข้าใจว่าเส้นทางการเดินในชีวิตของท่านนั้นนะจะมีลักษณะยังไง และจะต้องวางแผนกันอย่างไร ก็ติดตามฟังติดตามชมกันได้เลยนะครับ เมื่อท่านรับฟังนะครับคำพยากรณ์ดวงรายเดือนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สามารถไปรับฟังนะครับ คลิปพิเศษได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับอ่ะทีนี้ย้อนกลับมาดูครับ หรือคำพยากรณ์รายเดือนนะฮะเดือนนี้นะครับ โอ้หยุดมานานครับหยุดมานาน <laughs> คำว่าหยุดมานานในที่นี้ก็คือหยุดเดินมานานนะครับสำหรับดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมังกรถึงเวลาแล้วครับที่จะเป็นจังหวะที่เรียกได้ว่าเดินหน้ากัน บางทีการหยุดอยู่นะฮะก็จะทำให้เราเนี่ยได้พิจารณาเรื่องราวอะไรต่างๆนะครับ บางครั้งเนี่ยยิ่งพยายามทำอะไรก็อาจจะเกิดผลเสียก็ได้นะครับ ภายใต้ภาวะวิสัยที่ดาวนั้นนะยังไม่เดินหน้าแล้วก็ยังไม่มีกำลังนะครับ พอดาวได้จังหวะเดินหน้าแล้วมีกำลังแล้วเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าดาวแวดล้อมอื่นๆเนี่ยนะฮะก็จะอยู่ในตำแหน่งที่พอเหมาะพอควรกันเลยทีเดียวนะครับ อย่างเช่นดาวศุกร์เนี่ยซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพกัมมะนะครับและก็ยังเป็น ดาวเจ้าเรือนนะฮะภพที่สำคัญก็คือภพปุตตะด้วยดังนั้นเนี่ยเรื่องความคิดความอ่านนะครับ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับอาชีพนะครับ ปุตตะกัมมะนี่สำคัญมาก ถ้าไม่อยู่ในตำแหน่งที่ดีแล้วเนี่ยโอ้ทำอะไรเนี่ยลำบากตอนนี้มาอยู่ในตำแหน่งนี้เป็นเกษตราธิบดีนะเป็นเกษตราธิบดีดังนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความคิดเริ่มอะไรต่างๆที่คิด เดิมเลยเนี่ยตอนแรกเนี่ยนะคิดอะไรก็ดูของมันจะผิดๆไปหมดเลยล่ะนะเวลาดาวมันไม่ดีเนี่ยนะฮะก็เรียกได้ว่ามีข้อผิดพลาดมีอะไรต่างๆเกิดขึ้น แต่พอได้จังหวะนะครับดาวเดินดีดาวเดินหน้านะครับก็เรียกได้ว่าทำให้เรื่องต่างๆมันดีขึ้นนะครับจริงๆแล้วดาวจังหวะดาวที่มันเดินดีเนี่ยมันเริ่มดีเดินดีมาตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ มีเรี่ยวแรงเท่าไหร่ ใส่ลงมาครับ <laughs> ใส่ลงมาครับนะสำหรับเรื่องราวที่ต้องการทำนะฮะตอนนี้จังหวะดาวมันก็จะเดินดีนะฮะดาวเจ้าเรือนภพสุภะเองก็มาอยู่ร่วมกับเจ้าเรือนภพกัมมะด้วยดังนั้นเนี่ยโอ้ ก็จังหวะดีครับมันอยู่ในภพนี้มันก็ส่งเสริมกันดีครับเพียงแต่ว่าจังหวะที่มาอยู่ตรงนี้เนี่ยมันก็มีการเล็งกับดาวพระราหูนะฮะที่อยู่ภพตรงกันข้ามซึ่งเป็นนะฮะอยู่ในตำแหน่งภพพันธุดังนั้นเนี่ยเราคงต้องระมัดระวังคำพูดคำจาอะไรอยู่สักหน่อยนะโดยเฉพาะกับสมาชิกในครอบครัวนะครับนะฮะโดยเฉพาะผู้ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะโอกาสที่จะเรียกว่าพูดจาผิดหูกันนี่โอกาสที่จะทำให้เกิดความขัดแย้งมีสูงนะฮะดังนั้นเนี่ยจังหวะเล็งๆกันอย่างนี้เนี่ยก็สงบปากสงบคำไว้บ้างมันก็ดีนะครับมันก็ดีนะครับนะก็ดาวเดินดีหลายดวงครับดาวอังคารก็เดินดีนะจะย้อนกลับไปเป็นราชาโชคด้วยนะฮะในช่วง ประมาณวันที่ กลางแล้วกลางเดือนนี้นะฮะกลางเดือนพฤศจิกายนนี่แหละครับนะฮะก็จะเดินดีนะฮะกลับไปเป็นราชาโชคนะฮะการเป็นราชาโชคในภพปุตะนะครับก็คงจะส่งเสริมในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความเป็นลาภผลอยู่ไม่น้อยทีเดียวนะครับเพราะว่าในจังหวะที่ตัวดาวอังคารกับดาวเกตเนี่ยไปอยู่ในภพนะอริวินาศเล็งกันเนี่ยโอ้โหผมว่าหลายคนเนี่ยต้องเสียสตุ้งสตางค์นะฮะในการที่จะแก้ปัญหาสารพัดเรื่องราวโดยเฉพาะอะไรที่เกี่ยวข้องกับบ้านช่องรถรานะครับนะก็เอาพอมันเปลี่ยนจังหวะแล้วเนี่ยเรื่องราวมันก็ผ่านไปแล้วมันก็จะดีขึ้นนะครับมันจะดีขึ้นมากดังนั้นเนี่ยจังหวะที่ดาวเกตเนี่ยก็ขยับย้ายมาเล็งกันอยู่ตรงกันข้ามนะฮะตอนที่อยู่ในภพ นะฮะปุตตะด้วยโอ้ลาภะด้วยดังนั้นเนี่ยมันต้องมีเรื่องที่เป็นลาภเป็นผลเกิดขึ้นบ้างแล้วครับนะครับดังนั้นเนี่ยจะสังเกตว่าความ โชคร้ายกับความโชคดีมันก็จะมีสลับกันไปนั่นเองครับผม ครับก็จะถึงเวลาที่จะใช้ไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับมาร่วมด้วยในการออกคำพยากรณ์นะครับมีคำถามอะไรมีปัญหาอะไรอยู่ในใจนะครับก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับเลือกไพ่ออกมาจากกองทั้งสี่นะครับเลือกมาเพียงหนึ่งกองนะครับตัวผมเองก็จะเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้นะครับก็คำพยากรณ์ก็จะใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับอ่ะเรามาตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่ไปพร้อมๆกันนะครับ ครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ได้กองที่หนึ่งนะครับก็อะไรต่างๆที่ท่านคิดอะไรต่างๆที่ท่านตั้งใจจะทำเนี่ยก็ขอให้ทำในขนาดหรือปริมาณที่มีขนาดเล็กก่อนเหมือนว่าเราทดลองทำก่อนอย่าเพิ่งโอ้โหโหมหรืออะไรต่างๆลงไปนะฮะเพราะว่าจังหวะดาวนะฮะเขาเรียกได้ว่าเพิ่งกำลังเดินดีนะครับดังนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งรีบร้อนหรือบุ่มบามในการที่จะทำอะไรทำอะไรเนี่ยโอกาสสำเร็จมีครับนะฮะโอกาสสำเร็จมีนะฮะแต่ว่าอย่าบุ่มบามทำนะฮะก็ค่อยๆเพิ่มขนาดเพิ่มปริมาณในการทำแล้ว สุดท้ายท่านก็จะได้เก็บเกี่ยวนะครับผลลัพธ์อย่างเต็มที่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยไม่ต้องใจร้อนไปครับอดทนกันมาตั้งนานแล้วนะครับจะมาใจร้อนแล้วมันจะเสียเรื่องนะครับมันจะไม่ดีนะครับมันจะไม่ดีดังนั้นนะฮะจำไว้เลยนะครับหากจะทำอะไรนะครับอย่าทำเยอะอย่าทำใหญ่ทำปริมาณน้อยนะไปก่อนแล้วมันจะค่อยๆดีแล้วก็จะค่อยๆเพิ่มปริมาณแล้วก็เจริญรุ่งเรืองต่อไปได้ข้างหน้าสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับเรียกได้ว่าก็คงจะมีปัญหาบางอย่างนะครับอย่างว่าเลยครับเราอยู่ในสถานะที่เรียกได้ว่าดาวมันเดินผิดปกติมานานก็เลยอาจจะทำตัวแปลกๆจนทำให้เกิดความรู้สึกว่าเออมันเข้ากับใครเขาไม่ค่อยได้ถูกต่อต้านอะไรต่างๆเหล่านี้คือเข้าใจแหละครับว่าความรู้สึกของท่านเวลาที่เรียกได้ว่าจังหวะที่มันดาวมันไม่มีกำลังเนี่ยแล้วมันทำให้ตัวเราเองเนี่ยตัวทำอะไรที่มันอาจจะดูแปลกแยกแตกต่างไปซะจน คนอื่นเขาอาจจะมองว่าไม่อยากจะยุ่งด้วยอะไรด้วยปรับได้ครับปรับได้เพราะดังจังหวะดาวมันกลับมาเดินดีแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็จะค่อยๆเข้าที่เข้าทางนะครับดังนั้นเนี่ยก็ขอแค่เราปรับความคิดนะครับปรับสิ่งที่เราทำเรื่องราวต่างๆมันจะค่อยๆกลับมาเข้าที่เข้าทางแล้วก็จะได้รับการยอมรับแล้วก็ปัญหาต่างๆที่ท่านเคยเผชิญอยู่ในห้วงเวลาที่ผ่านมานั้นก็จะค่อยๆสลายแล้วก็ค่อยๆหมดไปนั่นเองนะครับก็ขอเป็นกำลังใจครับในการปรับเปลี่ยนตรงนี้นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สามนะครับก็เรียกได้ว่าเขาเรียกว่าไงพาหนะที่ฉันใช้อยู่เนี่ยจะให้คุณนะครับการค้าการขายที่ท่านทำ อยู่นะจะเรียกว่าประสบความสำเร็จโดยง่ายนะครับโดยเฉพาะจะได้รับการอุดหนุนนะฮะจะได้รับการสนับสนุนนะฮะจากเพศหญิงนะฮะจากเพศหญิงนะครับผู้สูงวัยนะครับรวมไปถึงการได้เอ่อแม่ของเราด้วยนะครับแม่แม่แม่ก็จะมีผลมากนะครับอาจจะในการให้ศีลให้พรให้คำแนะนำอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะซึ่งมันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นกำลังใจให้เราเนี่ยบุกบั่นเป็นกำลังใจให้เราเนี่ยสามารถทำเรื่องอะไรต่างๆที่ตอนแรกที่ดูเหมือนยากเนี่ยได้ดังที่เรียกได้ว่าสำเร็จได้อย่างไม่น่าเชื่อทีเดียวนะฮะดังนั้นเนี่ย เรื่องพวกนี้มันก็เป็นเรื่องแปลกนะครับดังนั้นนี่แหมเลขเลขรถนี่ก็ต้องอย่าทิ้งนะ <laughs> ต้องบอกอย่างเงี้ยเลขรถนะอย่าทิ้งนะ <laughs> นะฮะอาจจะมีจังหวะมีโชคนะฮะดีมาก็ได้นะแม่ยานางท่านก็จะเรียกได้ว่าให้โชคให้คุณนะครับก็ค้าขายอะไรก็จะสำเร็จโดยง่ายก็อวยพรนะครับขอให้การค้าการขายการทำสิ่งอะไรก็ตามให้กลายเป็นเรื่องง่ายให้กลายเป็นเรื่องขนมขนมกันเลยทีเดียวสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สี่นะครับโอ้ยความยากลำบากการฝึกฝนตัวเองมาอย่างหนักถึงสุดท้ายแล้วให้ประโยชน์ให้คุณครับทีนี้ไม่ต้องกลัวแล้วครับว่าตัวเราเองนั้นนะจะไม่สามารถทำได้นะฮะความอดทนของตัวท่านจะทำให้ท่านได้ยกระดับของสิ่งต่างๆที่ตัวท่านเป็นยกระดับของสิ่งต่างๆที่ตัวท่านนั้นนะเคยทำได้นะแตกต่างไปเลยดังนั้นเนี่ย ผลประโยชน์ย่อมได้เพิ่มนะครับ ขั้นตำแหน่งต้องได้แปะได้ดีนะฮะดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นจังหวะที่คนอื่นเขาจะเริ่มเห็นนะครับโอ้อย่างว่าแหละครับดาวมันเดินไม่ดีมาพักหนึ่งนะฮะพอจังหวะดาวเดินดีแล้วเนี่ยอะไรอะไรที่มันเคยปกเคยปิดเอาไว้เคยมองไม่เห็นมันก็จะได้เห็นกันสักทีละครับก็ขออวยพรนะครับให้ผ่านเรื่องร้ายๆแล้วก็ผ่านไปจนถึงจุดที่เรียกได้ว่าความดีส่องแสงเป็นประกายนะครับ ครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับเดือนนี้นะฮะเป็นเดือนที่ดีเป็นเดือนที่จะเป็นจังหวะก้าวกระโดดไปดียิ่งยิ่งในเดือนต่อไปเพราะจังหวะที่ดาวเริ่มเดินคราวนี้แล้วเนี่ยจะไม่มีการเดินผิดปกติอีกนะครับจนอีกนานนะครับดังนั้นเนี่ยจังหวะที่เป็นเกษตราธิบดีพลังต่างๆเหล่านี้มันจะมีมาอย่างเหลือเฟือเลย ครับฝากประชาสัมพันธ์ไว้อีกหน่อยนะครับอย่าลืมนะครับคลิปของคนเกิดวันทั้งเจ็ดนะครับผมคลิปเทวดาเสวยอายุยังไงก็ไปรับฟังรับชมกันได้นะครับ